สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวนะครับกับเกม Stack Ball นะครับเกมนี้ก็ไม่ยากนะครับก็เป็นเกมที่นะครับเราเป็นตัวเอกก็คือลูกบอลนะครับแล้วกดจิ้มลงมานะครับพอจิ้มลงมาปุ๊บมันจะมาลงมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับแต่ว่าห้ามโดนสีดำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราจิ้มมาจนโดนสีดำปุ๊บเนี่ยเราจะตายนะครับอันเนี้ยเราก็จะเล่นไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับก็คือตอนเนี้ย เนี่ยครับเห็นไหมปุ๊บอ่าลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเกิดเรา ผ่านไปหนึ่งด่านนะครับมันก็จะเพิ่มไอ้ชั้นนี้มาหนึ่งชั้นเนี่ยอันนี้ของพี่อันอยู่ที่สองร้อย เก้าสิบแปดนะครับถ้าเกิดพี่อันด่านด่านนี้ไปอ่ะชั้นพี่อันก็จะเพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับก็เล่นไปอย่างเงี้ยครับจนไม่มีวันจบนะครับเพียงแต่ว่าเฮ้ยมัน บางครั้งก็เพลินดีนะครับค่าเวลาได้ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็นี้ครับกดไปปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องระวังจังหวะนะครับไม่ให้โดนสีดำ นะครับตึกตึก อ่าเห็นไหมครับคราวนี้ก็ผ่านด่านแล้วก็ไปด่านหนึ่งแล้วก็ด่านต่อไปมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าเกมนี้จะมีความน่ารำคาญนิดนึงครับก็คือว่ามันจะมีไอ้ตรงที่โฆษณาขึ้นมาด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับผ่านแล้วด่านต่อไปก็นี่ครับมันก็มีลักษณะแค่เปลี่ยนรูปทรงเฉยๆนะครับแล้วก็นี่ครับปุ๊บนี่ ถ้าเกิดเรา นะครับถลายลงไปลงๆได้เยอะหลายๆชั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นแถบมานะครับถ้าเกิดถลายลงเยอะๆเนี่ยมันขึ้นแถบเป็นลูกไฟเราก็สามารถ combo ได้นะครับก็คือไถยาวไปได้นะครับนี่เห็นไหมครับก็ combo แถวยาวไปได้ปุ๊บนี่ ปุ๊บอ่าเห็นไหมครับก็ผ่านไปอีกด่านหนึ่งนะครับก็ ปุ๊บนะครับ พอผ่านไปด่านหนึ่งปุ๊บก็จะมีเนี่ยครับเปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบของไอ้ตรงฐานเท่านั้นนะครับโอเคครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกใช้ได้ใช้ได้นะครับก็ลองเอาไปโหลดเล่นกันครับก็ถือว่ามันดีใช้ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเดี๋ยวพาไปดูด่านนี้ก่อนแล้วก็ค่อยปิดคลิปไปนะ